สวัสดีครับ ผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ถือว่าเกือบพี่น้องนะครับ แต่ว่าช็อตเด็ดก็ใช่ ลื่นครับ สิบล้อลื่น ฝนตก ทีนี้จะปีนขึ้นบ่อ แต่ว่า ดินดานหรือว่าดินเหนียวจะลื่นอยู่แล้วครับ เดี๋ยวจะเอาสลิงมาดึงพี่น้อง จะลื่นตกตรงนี้แต่ว่า หมายถึงว่า เดี๋ยวเอา SANY ครับ SANY SY 200C ดึงแล้วก็ <laughs> komatsu 200 CE เกาะไว้ครับ อีกนิดเดียวน้อง นิดเดียวก็จะไหลมาเรื่อยแล้วครับ <laughs> FXZ 270 แรงม้า ไม่เป็นไรครับ ถือว่ายังโชคดีอยู่ ตอนนี้เอาสลิงเดี๋ยว เอา SANY 204 ครับ ดึงมา ดีว่าตรงนี้มันมีก้อนนะครับ มีก้อนดินขวางไว้อยู่ ลื่นมากครับ ลื่น ฝนหยุดแล้วครับ ฝนหยุด เหมือนฝนแกล้งพี่น้อง หยุดอีกนิดน่าจะดีขึ้น ที่จริงรถเปล่าก็ห้ามนะครับ ถ้าทางแคบ จอดไว้ในบ่อก็ได้ ไม่ต้องดิ้นครับ ดี <laughs> komatsu มาช่วยทันครับนะ อีกเม็ดเดียวน้องเนาะ เม็ดเดียวนี่ลงมาเลยครับเนี่ย เดี๋ยวมัดสลิงครับ มัดสลิงให้ดีๆหน่อย ให้อยู่นิ่ง รอสักครู่ครับ รอสักครู่ ช่วยดันนะพี่น้อง โอเคครับ ไปละ ไปแล้วครับ กดเลยครับ โอเค สบายมาก โอเคครับ ปลอดภัย ปลอดภัย <laughs> ดึงไปแล้วครับ โอ้ SANY มีพลังเยอะ ดึงไปเลยครับ ดึงขึ้นบ่อเลย โกเวโก้อยู่สามคันนั่นครับ โอ้ เมื่อกี้ถ้าอีกนิดนะพี่น้องเป็นเรื่องครับ ถ้าฝนลงมาแรงๆ นี่ ปลอดภัยครับ ปลอดภัย โอ้ ใจหายหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ยังเหลืออีกสองคันครับ แต่ไม่เป็นไร ฝนหยุดแล้ว เดี๋ยวขูดทางให้ ขูดทางให้ก็ขึ้นได้ครับ ไม่มีปัญหา ขอตัวขึ้นบ่อพี่น้อง ชาติ เจริญทรัพย์จะขึ้นบ่อไหวไหมเนี่ย ลื่นนะครับ ใส่บูทมาเนี่ย ดินเหนียวข้างละ 2 กิโลครับ เดี๋ยวขูดทางให้ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ